สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับโอเคมาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกนะครับ The Athletic ครับสื่อเจ้าดังก็ได้มีการรายงานโดยมีการระบุออกมากับว่าเซอร์จิม แรดคลิฟได้มีการย้ำกับทีมงานภายในสโมสรแมนยูนะครับว่าเขามั่นใจว่าแมนยูจะกลายมาเป็นสโมสรระดับท็อปของโลกได้อีกครั้งในไม่ช้าหลังจากนี้นะครับซึ่งเซอร์จิมเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำให้สิ่งดังกล่าวเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้การประชุมครั้งล่าสุดครับเซอร์จิมบอกว่าทางสโมสรมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะว่าทางแดนแอสเวิร์ดจะเข้ามาร่วมงานกับทางสโมสรในไม่ช้านะครับส่วนอีกข้อครับข้อที่3เซอร์จิมได้มีการสั่งพนักงานที่ไม่ใช่นักฟุตบอลนะครับพนักงานภายในสโมสรทุกคนนั่นแหละให้กลับมาทำงานในสำนักงานแมนเชสเตอร์และก็ในลอนดอนนะครับใครที่ทำงานอยู่บ้าน work from home นะครับก็ต้องกลับมาที่สำนักงานตามปกตินะครับซึ่งแนวทางนโยบายการทำงานดังกล่าวมันสอดคล้องกับนโยบายของ Ineos นั่นเองนะครับที่อยากให้พนักงานกลับมาทำงานเต็มเวลาที่สำนักงานนั่นเองนี่คือการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของเซอร์จิมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ก็คือในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปนะครับนั่นคือความต้องการนะก็ถือว่าเด็ดขาดแล้วก็รูปแบบการทำงานก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเข้มข้นพอสมควรนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอริก เทนฮากครับ The Athletic บอกว่า Manchester United ได้มีการวางแผนในตลาดซื้อขายนักเตะร่วมกันกับเอริก เทนฮากไปบ้างแล้วพอสมควรนะครับทาง Ineos ทีมผู้บริหารชุดใหม่เข้าใจดีครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของเอริก เทนฮากที่เผชิญอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งแบบเจอกับเรื่องของนักเตะภายนอกสนามนะครับที่มีปัญหาภายนอกสนามแล้วกันแล้วก็เรื่องของนักเตะได้รับบาดเจ็บส่งผลให้การจัดทัพมีปัญหาต่างๆนะครับนี่คือข้อแรกทางเซอร์จิมเข้าใจแล้วก็เอาจุดนี้มาเป็นเหตุผลที่ว่าน่าจะให้โอกาสเทนฮากต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าหรือมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะด้วยในช่วงซัมเมอร์มีการประชุมกันไปแล้วเบื้องต้นนะครับส่วนอีกข้อก็คือถ้าเกิดปลดเอริก เทนฮากให้เราดูเกี่ยวกับรายชื่อผู้จัดการทีมครับที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงคือมันยังแบบไม่มีรายชื่อที่ถือว่าแมนยูถูกใจที่สุดแล้วกันแฟนผีก็ยังเสียงแตกกันอยู่เลยนะฮะเมื่อเราดูรายชื่อครับส่วนใหญ่ก็มีในรายของโทมัส ทุนเคิลที่แฟนผีก็เสียงแตกนะฮะกาเรต เซาเกตอย่างนี้นะครับเสียงแตกอีกนะครับแล้วก็แกรมพอตเตอร์อย่างเงี้ยนะฮะที่ก็เสียงแตกอีกหรือแม้กระทั่งซีดานเนี่ยที่แฟนผีต้องการมันก็ยากอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันหาตัวเลือกแบบเหมาะสมไม่ได้ถ้าเกิดปลดไปแล้วเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไม ทาง Ineos เนี่ยถึงยังมองว่าให้โอกาสเทนฮากต่อไปได้ 3 ครับก็คือเรื่องของค่าชดเชยในการปลดเอริกเทนฮากครับเทนฮากเหลือสัญญาอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องปลดปุ๊บก็ต้องมีการจ่ายค่าชดเชยทั้งเอริกเทนฮากก็มีมูลค่าสูงนะครับค่าชดเชยสูงทีมงานที่เทนฮากเอามาด้วยอีกนะครับแล้วก็จ่ายค่าชดเชยไม่พอกับการปลดนะต้องมาจ่ายค่าตัวค่าชดเชยหรือรายจ่ายในการดึงผู้จัดการทีมรายใหม่เข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นรายจ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแมนยูก็ต้องมีการรัดเข็มขัดหน่อยไม่ว่าจะจ่ายเม็ดเงินในส่วนไหนก็ตามในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะนี่คือ3ข้อหลักๆที่ The Athletic มีการเคาะประเด็นเกี่ยวกับเอริกเทนฮากอนาคตของเอริกเทนฮากให้เราได้รับฟังกันส่วนประเด็นของเจดอนซานโชครับซานโชลงเล่นในศึก UCL กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเกมที่ดอร์ทมุนด์เอาชนะ PSG ได้ 1-0 นะครับซึ่งเจ้าตัวมีผลงานที่โดดเด่นแฟนผีก็กล่าวชมแฟนบอลส่วนใหญ่ก็กล่าวชมนะครับซานโชมีสถิติหลังเกมโดยที่สัมผัสบอลไป 99 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ 51 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 12 ครั้งจ่ายบอลสำคัญ 3 ครั้งแล้วก็สร้างโอกาสสำคัญอีก 1 ครั้งด้วยกันนะครับนี่คือสถิติหลังเกมอีกเรื่องหนึ่งของเจดอนซานโชครับอเลสซานโดรเดลปิอาโรครับตำนานนักเตะคนดังที่เราก็น่าจะรู้จักกันมาเป็นอย่างดีครับเขาก็บอกว่าถ้าเกิดซานโชสามารถเล่นเกมด้วยคุณภาพแบบนี้ออกมาได้เหมือนกับในเกมวันนี้เขาต้องกลับไปที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนั่นคือมุมมองของเปียโรนะครับมีอีกนะครับซามูเอล ลัคเฮิร์ตนะครับนักข่าวของ MEN เนี่ยก็รู้สึกแปลกใจนะครับว่าการเล่นของเจดอนซานโชตอนที่อยู่กับดอร์ทมุนด์ทำไมมันมีความแตกต่างกับตอนที่อยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคืออยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยมันมีความกระตือรือร้นมีความมุ่งมั่นทำอะไรเนี่ยก็ดูแบบโอเคไปหมดแต่พออยู่กับแมนยูเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันเอื่อยๆมันดูแบบไม่มีความมุ่งมั่นอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ซามูเอล ลัคเฮิร์ตเนี่ยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาตั้งข้อสงสัยขึ้นมานะครับต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มการเล่นแล้วก็ภาพรวมเนี่ยแน่นอนครับว่าก็มีทั้งชมแล้วก็ไม่ชมเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ในตอนนี้ก็มีการกล่าวชมนะว่ากันในแต่ละเกมแล้วกันนะครับทางฝั่งของริโอเฟรนานเนี่ยก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของซานโชเหมือนกันเฟอร์นันบอกว่าผมต้องการทราบว่าอะไรเกิดขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไมเจดอนซานโชถึงมีผลงานที่ไม่ค่อยดีที่นั่นนะครับมันเป็นเรื่องของโอกาสการลงสนามที่น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับหรือเจดอนซานโชปรับตัวเข้ากับวิธีการเล่นของสโมสรแมนยูในยุคของเทนฮากแล้วก็เวลาที่ผ่านมาไม่ได้เขาขาดความมั่นใจหรือเปล่านะครับจากการที่ไม่ได้ลงเล่นมากเพียงพอสำหรับเจ้าตัวมันก็เป็นเครื่องหมายคำถามเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งสโมสรมันใหญ่เกินไป แล้วก็ต้องแบกรับความกดดันมากไปหรือเปล่าทำให้ทางซานโชเล่นไม่ออกหรือผิดที่สโมสรหรือจะเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่สามารถเค้นฟอร์มของซานโชออกมาได้นี่คือคำถามจากริโอเฟร์นันครับแฟนผีลองตอบกันดูนะครับลองคอมเมนต์กันดูทางฝั่งของโอเว่นฮาร์กรีฟครับก็อยู่ในรายการเดียวกันนี่แหละฮาร์กรีฟก็บอกว่าสิ่งที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนในเกมนี้ก็คือซานโชครับมีองค์ประกอบที่ถือได้ว่านัดเนี้ยเด็กคนเนี้ยต้องเล่นได้ดีอย่างแน่นอนครับดูเรื่องของภาษากายความมุ่งมั่นอะไรต่างๆฮากิบอกว่าแค่เราได้เห็นสัมผัสบอลแรกของซานโชเนี่ยเรารู้ได้ทันทีครับว่านัดเนี้ยเด็กคนเนี้ยเล่นดีนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะตอบได้ก็คือที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมันมีองค์ประกอบครบทุกประการนะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับสภาพแวดล้อมต่างๆนะฮะระบบการเล่นอะไรต่างๆมันแบบเหมาะกับซานโชมากกว่านะครับซึ่งส่วนตัวของฮากิฟเขามองว่าซานโชถ้าเกิดเราคาดหวังว่าให้มีการงัดฟอร์มที่ดีออกมาได้เนี่ยองค์ประกอบก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เจ้าตัวต้องเหมือนกับว่าต้องมีความมั่นใจในการเล่นนะฮะแล้วก็ทุกอย่างมันต้องเหมาะสมกับเจ้าตัวถึงจะมีฟอร์มการเล่นแบบนี้ออกมาได้แต่ที่แมนยูเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความมุ่งมั่นที่ก็ต้องบอกว่าโดนกดดันด้วยหรือเปล่านะครับทำให้เวลาเล่นเนี่ยก็เล่นแบบเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับไม่กล้าเลี้ยงไม่กล้าเล่นนะฮะเลี้ยงไปสักพักนะครับพาบอลไปสักพักก็ต้องส่งบอลคืนฟูลแบ็กนั่นคือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของซานโชนะครับคือซานโชจริงๆเนี่ยมันต้องแบบเนี้ยแบบที่เห็นกับดอร์ทมุนด์ในเกมพบกับเปเชนี่แหละที่แบบเล่นแบบไร้ความกดดันเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็รอบข้างของซานโชก็ support ได้เป็นอย่างดีนะครับระบบทีมอะไรต่างๆคือทุกอย่างมันมีองค์ประกอบที่ครบสมบูรณ์นะครับนั่นแหละคือสิ่งสำคัญนะอยู่ที่ตัวของนักเตะด้วยที่นักเตะเนี่ยก็ดูแบบมีความมั่นใจไม่กดดันอะไรต่างๆอีกนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือมุมมองของฮาร์กรีฟแล้วก็ริโอเฟนานที่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ของซานโชนะครับส่วนทางซานโชก็โดนยิงคำถามนะว่าคุณจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปไหมนะครับซานโชก็บอกว่าเขาไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวครับตอนนี้เขาขอมุ่งเน้นไปที่โปรแกรมนะฮะแล้วก็เรื่องของการแข่งขันที่เหลืออยู่เท่านั้นเองนะครับซึ่งเจดอนซานโชก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับขอบคุณแฟนบอลที่หนุนหลังนั่นแหละนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องของการ support ที่ดีเยี่ยมมากแต่เรื่องของโปรแกรมเนี่ยมันยังไม่จบนะมันยังมีโปรแกรมอีกหนึ่งเกมที่ดอร์ทมุนด์ต้องไปเจอกับทีมเดิมนะครับแล้วก็คำชื่นชมจากหลายๆทิศหลายๆทางเนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมากจริงๆนะครับแต่เขาก็ต้องบอกว่าเราต้องโฟกัสแบบเกมต่อเกมนะครับผลงานที่แสดงมันออกมาในเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เจ้าตัวหวังว่าจะรักษามันเอาไว้ได้ในเกมนัดถัดไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็มีการกล่าวถึงดอร์ทมุนด์อีกนะว่าเขาก็มาเล่นที่เนี่ยตั้งแต่เป็นนักเตะเยาวชนเลยนะครับแล้วก็ทางสโมสรก็เปิดโอกาสให้พอ เลื่อนขึ้นมาเนี่ยอายุมากขึ้นกลับมาที่ดอร์ทมุนด์อีกครั้งดอร์ทมุนด์ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็มีการเปิดโอกาสให้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เจ้าตัวแฮปปี้นั่นแหละประมาณนี้นะครับเรื่องของเจดอนซานโชเอามาให้รับฟังกันส่วนเรื่องของทอมฮีตันนะครับตามรายงานจาก MEN มีการระบุออกมานะครับว่าทางทอมฮีตันเปิดกว้างสำหรับการอยู่กับสโมสรแมนยูต่อไปนะครับด้วยบทบาททีมงานสตาฟโค้ชก็ได้เมื่อสัญญาของเจ้าตัวเนี่ยจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะซึ่งก็มารอติดตามกันว่าทอมฮีตันจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสแหละนะฮะแล้วก็เจ้าตัวมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับโยงมาที่โจนาธานทาซึ่งทาเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเหมือนกันตามรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับเขาก็ได้มีการอ้างคำพูดของ CEO ของเลเวอร์คูเซ่นที่ออกมายอมรับว่าตอนนี้ทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับโจนาธานทาไปแล้วเกี่ยวกับการให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปซึ่งทางนักเตะก็รู้นะฮะว่าทางสโมสรแฟนบอลต่างๆก็อยากให้อยู่ต่อนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทาเหมือนกันซึ่งเราก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะเลือกเส้นทางแบบไหนแล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการย้ายทีมก็ได้บางทีอาจจะเป็นลีกที่ไม่ใช่ในลีกเยอรมันนะฮะเป็นลีกอื่นที่น่าสนใจมากกว่านะครับก็ไม่ได้แบบปิดโอกาสเรื่องของการย้ายทีมนะนักเตะสัญญาจะหมดด้วยนะฮะแล้วทางเลเวอร์คูเซ่นก็พยายามรั้งแบบเต็มที่แต่สุดท้ายก็อยู่ที่นักเตะนั่นแหละว่าต้องการย้ายไหมนะครับแมนยูก็มีข่าวกับทามาแบบต่อเนื่องนะครับอาจจะแบบไม่ได้แรงเท่ากับทางฝั่งของแบนเวตตัวดิโบหรือว่าเบรเมอร์แต่ว่าเขาก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่น่าสนใจนะเพราะว่าประสบความสำเร็จกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นอย่างมากในช่วงซีซั่นนี้ด้วยส่วนในรายของแรดฟอร์ดนะครับตามรายงานจากสื่อสาย gossip อย่าง iNews นะครับเขาก็บอกว่าแรดฟอร์ดเนี่ยไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของเปเชอีกต่อไปแล้วนะครับเนื่องจากเปเชเนี่ยได้มีการลดให้ความสนใจในตัวของแรดฟอร์ดไปนานแล้วนะครับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละแล้วก็เปเชเขามีเป้าหมายอื่นมากกว่านั่นก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็เป้าหมายอื่นๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นในช่วงที่แรดฟอร์ดเนี่ยผลงานไม่ดีด้วยนะครับในช่วงฤดูกาลนี้คือเปเชเขาต้องการนักเตะแบบฟอร์มแรงไปเลยที่สามารถดึงเข้ามาแล้วทดแทนเอ็มบัปเป้ได้เลยอะแต่แรดฟอร์ดเนี่ยมันยังไม่ใช่ในเวลานี้เนื่องจากว่าซีซั่นเนี้ยมีผลงานที่ตกต่ำลงไปจากซีซั่นก่อนนะครับทำให้ก็ลดความสนใจกันไปต้องย้ำนะครับว่าลดความสนใจแต่ไม่ได้แบบว่าตัดรายชื่อทิ้งนะฮะแรดฟอร์ดอาจจะเป็นรายชื่อที่เปเชสนใจอยู่นั่นแหละแต่แบบเป็นรายชื่อรองลงมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับจากตอนแรกเป็นรายชื่อเบอร์ต้นๆนะที่เปเชอาจจะมีการยื่นซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ